ช้ เราจะ มาวัดนะครับประมาณ1นิ้ว1นิ้ว1นิ้วเศษๆนะครับ เขี้ยวคุดก็จะเป็นขนาดนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัด2ชิ้นจากนั้นก็จะไปเหลา ให้เข้ารูปเป็นรูปเขี้ยวนะครับแล้วก็ไปทำสี แล้วก็มาติดที่บริเวณนี้นะครับ
อ่า ค่ะ ตัด ตัดอะไรคะ
ตัด กิ่งของต้นแก้ว ครับจะเอาไปทำเขี้ยว ของพระพิราบ
เขี้ยวพระพิราบ
ตามธรรมดาแล้วโบราณเขาจะใช้ ไม้ทองหลางแต่นี่ไม้ทองหลางมัน
อืม หายาก
หายากก็เลยใช้ต้นโมกหรือต้นแก้ว ตัดกิ่งแก่ๆขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเหลานะครับจะทำเขี้ยว ไปทำเขี้ยว